กว่าจะมาเป็นซูชิ ซูชิ อาหารระดับไอคอนของญี่ปุ่นที่หลายๆคนติดอกติดใจ รู้หรือไม่ว่ากว่าจะมายืนหนึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนั้นต้องผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง ต้นกำเนิดมาจากที่ไหนเขาว่ามาจากไทยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง จุดกำเนิดของซูชินั้นต้องย้อนไปนานถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีในช่วงยุคนารา ว่ากันว่าอาหารที่เป็นต้นแบบของซูชินั้นคือการหมักปลาของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เราเรียกกันว่าปลาส้มนั่นแหละ ไม่ใช่ปลาส้มนี้นะ แต่ถ้าจะให้ระบุว่ามาจากประเทศไหนจริงๆคงจะยากไปหน่อยเพราะหลายตำราก็บอกแตกต่างกันออกไปมีตั้งแต่ลาวพม่าไปจนถึงภาคอีสานของไทยเทคนิคการหมักปลานี้ถูกส่งต่อไปที่จีนจากจีนก็ส่งต่อไปญี่ปุ่นก่อกำเนิดเป็นนาเลซูชิซูชิชนิดแรกของญี่ปุ่นแต่อย่าคิดว่ามันจะหน้าตาเหมือนปัจจุบันนะเพราะนาเลซูชิเป็นแค่ปลาที่เอาไปหมักกับเกลือและข้าวราวๆหนึ่งปีหลังจากนั้นก็ทิ้งข้าวแล้วกินมันแต่ปลาอย่างเดียว กว่าญี่ปุ่นจะเริ่มเอาปลามาวางบนข้าวได้นั้นก็ปาเข้าไปช่วงยุคมุโรมาจิหรือประมาณหกร้อยปีที่แล้วที่คนรู้สึกว่าหมักปลาแบบเดิมมันนานเกินไปกด subscribe เพื่อติดตามช่องของเราดีกว่า ล้อเล่นนะเขาก็เลยลดระยะเวลาหมักลงเหลือหลักอาทิตย์แล้วก็กินกับข้าวที่ใช้หมักนั่นแหละซึ่งซูชิลักษณะนี้เราเรียกว่านามะนาเลซูชิหรือนาเลซูชิแบบสดซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สดขนาดนั้นนะนะ เวลาล่วงเลยมาจนถึงยุคกลางเอโดะราวๆปี หนึ่งพันแปดร้อย ญี่ปุ่นเริ่มมีการใช้น้ำส้มสายชูไม่ต้องหมักข้าวให้มันเปรี้ยวๆอีกต่อไปซูชิจึงได้รับการวิวัฒนาการอีกครั้งเป็นนิกิริซูชิที่หน้าตาเหมือนปัจจุบันแต่ใหญ่กว่าอวบกว่านิกิริซูชิที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่นั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจคนนับล้านในเมืองเอโดะมีร้านเปิดใหม่เป็นพันๆร้านในเวลาไม่นานและเป็นดังยุคทองของซูชิเลยก็ว่าได้แต่หน้ายอดฮิตช่วงนั้นไม่ใช่ปลาสดๆนะเพราะมันไม่มีตู้เย็นปลาส่วนใหญ่ต้องเอาไปผ่านการปรุงเพื่อยืดอายุซะก่อนซึ่งปัญหานี้ก็ได้ถูกแก้ไขในช่วงยุคเมจิที่น้ำแข็งเริ่มเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมอาหารแต่ถึงอย่างไรซูชิมันก็ไม่ได้บูมทั่วประเทศขนาดนั้นร้านซูชิส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองหลวงคือในเมืองอื่นๆก็พอมีอยู่บ้างแต่มันน้อยเอามากๆจนช่วงยุคไทโชปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเขตคันโตร้านซูชิหลายร้านในเมืองหลวงพังทลายลงประกอบกับสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้เชฟซูชิหลายๆคนไม่อยากจะอยู่โตเกียวอีกต่อไปแล้ว เหล่าเชฟได้แยกย้ายกันกลับไปเปิดร้านซูชิที่บ้านเกิดทำให้ร้านซูชิเริ่มกระจายตัวไปทั่วทั้งประเทศในเวลาต่อมา แต่สงครามก็มาพร้อมกับความขาดแคลนอาหารกฎหมายควบคุมอาหารจึงได้เกิดขึ้นนิกิริซูชิแบบเบิ่มๆเหมือนสมัยก่อนจึงได้หดเล็กลงจนเท่ากับไซส์ปัจจุบัน หลังจากนั้นเวลาก็ค่อยๆเยียวยาประเทศญี่ปุ่นและซูชิไปพร้อมๆกัน จนถึงยุคโชวะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด วิวัฒนาการของซูชิก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ซูชิได้อัปเกรดการนำเสนอจนกลายเป็นซูชิสายพาน และเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศแบบไม่มีอะไรมาหยุดได้ และเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาจนถึงยุคเรวะปี สองพันยี่สิบสาม ใช่แล้วปีนี้นั่นแหละ เหล่าซูชิสายพานจากทั่วประเทศเกิดวิกฤตหนักจากเหตุการณ์เลียขวดซอสแผลบๆ ทำให้สูญเสียความน่าเชื่อถือไปมากมาย แล้วซูชิจะทำการวิวัฒนาการอีกครั้งเพื่อความอยู่รอดในยุคของเราหรือไม่ โปรดจับตาดูกันต่อไป หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แต่ถ้าอยากให้มากกว่ากำลังใจ ก็แวะไปช้อปปิ้งสินค้าญี่ปุ่นเก๋ๆในร้านของเราได้ รายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยจ้า